ครับผม ดาบหมีหันทรายครับมื้อนี้พามาเบิ่ง บ่อบ่อสางครับบ่อ บ่อขุดเนาะครับเนาะใส่คนขุดสมัยก่อน ครับอยู่กลางทุ่งนาครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ บ่อนี้ก็ อายุราวๆเดี๋ยวผมปีนี้ผมสี่สิบห้า สี่สิบหกแล้วครับ พ่อผมขุดตั้งแต่ <coughs> ผมยังไม่เกิด เกือบห้าสิบปีก็ว่าได้นะครับนี่นะครับบ่อนี้ห้าสิบปีครับดูไม้พังหมดแล้วครับ หักไปแล้วครับแต่ก็ใส่งานได้อยู่ครับลึกประมาณ สี่เมตร ครับความลึกนะครับ ประมาณสี่เมตรแปดศอก ถึงสิบศอกครับรวมขึ้นมาถึงแข้งนี้ ก็ลึกอยู่ครับ ปลาก็จะเยอะครับ เนี่ยเห็นปลาดุกนะครับเนี่ยปลาดุกขึ้นหมดเลย มีปลาอยู่นะครับ ทุกปีปลาเยอะมากครับแต่ปีนี้รู้สึกว่าจะบางนิดนึงครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ รอ รอ น้องๆกลับมาจาก ทำงานนะครับสงกรานต์นี่แหละ สิจวดก้อนสงกรานต์นี่นะครับจับปลามาย่างกิน ต้อนรับ น้องนุ่งจากกรุงเทพครับ จากกรุงเทพจากจันทบุรี นะครับ ญาติพี่น้อง ป้องปายที่จะมาเยี่ยมมายาม มาเล่นน้ำ ว่าไป สูบ บ่สูบไปว่านแห่แล้วครับเดี๋ยวแห่ต่อหมดเลย คืออยู่ครับป่าลาย